ฮะฝั่งตรงข้ามจงระวังตัวเราพร้อมสู้แล้ว สวัสดีทุกคนเอ้ย อะไรกันเอางี้ใช่ไหมงั้นต้องเจอเราบ้างโหลดกระสุน แล้วก็ยิง อะไรกันเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรพวกเธอเป็นคนทำใช่ไหม หรือพวกนาย ฉันจะสอนทุกคนทำตัวดีๆ และนี่คือรางวัลของผู้ชนะ พอเอาเมือกไปมันจะเป็นของผู้ชนะ challenge พร้อมไหมไปกันเลย เอาล่ะทุกคนมีเวลา5 นาที ถ้างั้นก็ลงมือ แล้วอะไรอะเควนตินเฮ้ยดูสิ ฉันไม่เข้าใจเลยมีอะไรเหรอ นายเข้าใจแผนการใช่ไหมะเข้าใจแล้วมาลงมือกันเดี๋ยวเราแสดงให้ทุกคนดู สนุกจังเลยอะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอแล้วอะทีนี้ฉันว่าเรามาทอดเนื้อกันเถอะนายว่าไงอะ ใช่เลยใส่ลงไปในเครื่องทำแซนด์วิช สุกแล้ว โอ้โหน่ากินงั้นต่อไปเรามาจัดการขนมปังกันฉันทำเองแรงอีกแรงอีกแรงอีก เอาเข้าไปเอาเข้าไปสุดยอดเฮ้ยเบาๆหน่อย โอ้เรียบร้อยโอ้โหสมบูรณ์แบบอะ งั้นทีนี้ก็มาประกอบความอร่อยกันเถอะ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดแน่ๆ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย เอ้าอะไรแค่นั้นเหรอเฮ้ยดูสิ เมื่อกี้คืออะไรน่ะ อะไรอีกล่ะฉันจะจัดการพวกนายเฮ้อตลกเป็นบ้าเลย พวกนายโดนแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูสิว่าฉันได้อะไรมา ไม่เอาอ่ะนี่สิ งั้นก็มาแสดงให้พวกลิงดูว่าของอร่อยอร่อยต้องทำยังไง ใส่มาการองเยลลี่ และช็อกโกแลต พวกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล่นกับใครอยู่และเราจะเพิ่มวิปครีม และประกบโดนัทอีกชิ้นหนึ่ง และก็โรย sprinkle อ๋อน่ากินจัง และนี่ และนี่ มาทำช็อกโกแลต stick กันเถอะ วิเศษไปเลยฮ่าน่ารักอะไรอีกแล้วเนี่ย เราไม่ต้องการมันแล้วดีมากดีมากสุดยอดเลยมาดูกันไม่เอาอ่ะไม่เอา โห โอ้ โอ้งั้นก็มาเพิ่มความร้อนกันเถอะ สุกแล้วโอ้ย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 ร้อนอ่ะร้อนจังโอ้ย โอ้ยเอามานี่สิ และนี่งั้นก็เครื่องดื่มได้ไหมอ่ะ เอามานี่ งั้นก็เอามาให้ฉันเอาไปสิ ขอบคุณครับ โห ผู้ชายเปิดขวดน้ำไม่ได้เนี่ยนะ <laughs> ตลกเฮ้ยไอเดีย สวัสดีจ้าเด็กน้อยโอ้ยน่ารักจังเลยจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม เอาละเทลงไปแล้ว เด็กน้อยจ้าเด็กน้อย อะไรนะ ให้ย่าช่วยไหมย่าจะช่วยทำให้อร่อยขึ้นย่ามีแยมสตรอเบอรี่ โอ้ สุดยอดเลย ขอบคุณค่ะคุณย่างั้นก็เปิดเครื่องกันเลย ปั่นให้เข้ากัน โอ้ฮ่าฮ่าติดกับซะแล้ว อะไรกันโอ้ไม่นะนั่นมันพริกนี่นะ ทีนี้ก็เทใส่แก้วเลยจ้า โอ้ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ทุกคน เอาละหยุด งั้นก็มาดูกันหนุ่มๆมันคืออะไร เปล่านะครับผมทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ งั้นก็มาลองกันเลย ไหนดูซิทำอะไรมา โอ้ดูไม่เลวน่ากินมาก เนื้อดูชุ่มฉ่ำ ใช่เลย ดีมากทำได้ดีจริงๆโอ้ยสุดยอด เอาล่ะมาลองกันต่อ มันฝรั่งและเครื่องดื่ม ทำได้ดีมากหนุ่มๆฉันชอบ สาวๆเป็นยังไงกันบ้างงั้นก็มาเริ่มจาก แก้วนี้ ไม่นะ เป็นอะไรของพวกเธอ ไหน โอ้โอไฟ นี่มันแย่มากเลย เอาล่ะมาประกาศกัน ฝั่งผู้ชายเป็นผู้ชนะ เย้เราทำได้แล้ว เฮ้ยพวกเราแพ้ เอาล่ะ ทีนี้ก็เริ่มจับเวลา ลงมือ โอ้ไอเดีย ดูสิ ใช่เลยเรามาทำของอร่อยๆจากผลไม้กันมันจะเป็นน้ำผลไม้ที่อร่อยมากๆเริ่มจากสตรอเบอรี่ และจากนั้นบลูเบอรี่ และก็มีน้ำส้ม และแน่นอนแอปเปิล และสับปะรด ทำน้ำผลไม้เสร็จแล้วมาทำกันต่อ เราจะเพิ่มเจลาตินเพื่อทำเจลลี่ คนๆๆๆให้เข้ากัน วิเศษไปเลย ว้าว สุดยอด งั้นทีนี้ก็มาเทใส่แม่พิมพ์กัน ค่อยๆเทลงไปให้เต็ม ทีนี้ก็รอให้เซ็ตตัว มาแช่แข็งกันเลย เจ๋งจัง เอามาให้ฉันสิ ว้าว เฮ้ย เด้งดึงเด้งดึง จากนั้นวางใส่จาน สุดยอดเลย โอ้ ไอเดียลิฟต์ ใช่แล้ว เรามาทำตากัน เพิ่มตาให้เจ้าแมวเหมียวเด้งดึง น่ารัก ฮ่าเราเก่งมาก ส่วนผู้ชายน่ะขี้แพ้ พวกเธอต่างหากขี้แพ้ มาเริ่มกันเลย เราเข้าเควนติน มาทำอะไรเจ๋งๆกัน ว้าต้องแบบนี้ดิ และทีนี้เรามาทำช็อกโกแลตกัน เทลงไป แล้วก็คนๆ ให้เข้ากันฮะทีนี้ก็ดูนี่นะ แม่พิมพ์ เทใส่แม่พิมพ์เลย เยี่ยมมาก และทีนี้เราจะมาเพิ่มความเย็นกัน เคี้ยวเมนทอส และก็เป่าออกมา ลมหายใจเย็นๆ แช่แข็งในพริบตา สุดหล่อของเรามาแล้ว อย่างเจ๋งอะ ดูดิพวก เอามาเฝ้าหน้าบ้านของเรากัน เราสุดยอดไปเลยแดนนี่ ใช่เก่งมาก โอ้ย อีกหนึ่งครั้ง ไหนๆมาดูกันมีอะไรบ้าง เอาล่ะ มาลองกันเลย โอ้ยไม่นะ มันช่างน่าขยะแขยง เละเทะ เข้ามาแล้ว แล้วพวกเธอล่ะ แปลกใหม่ดี เจ้าเหมียวน้อยๆ เจ๋งไปเลยทุกตัวมันกำลังเต้น เต้น ใช่แล้ว มาขยับไปพร้อมๆกัน ถึงเวลาปาร์ตี้ยูฮู สุดยอดปาร์ตี้ให้สุดเหวี่ยงไปเลย โห เจ๋งอะแดนนี่มาเต้นกันเถอะ ใช่แล้วอย่างมัน ฮ่าฮ่า เฮ้สนุกจังเลยอะใช่โยกโยกเข้าไปโยกให้หลุดโลก เจ้าเหมียวเด้งดึง อะไร เอาล่ะ พองานจบแล้ว ทีนี้ก็มาลองกัน ถึงเวลาชิม ดมกลิ่น ไม่เลว และชิมรสชาติ เยี่ยมมาก นี่แหละผู้ชนะ รับไปเลยสาวๆ รางวัลเป็นของเธอ เย้เราชนะ ไม่จริงนะเราจะแพ้ไม่ได้ไม่ยอม เย้เราชนะชนะแล้วเงินของเราสุดยอด รอบโบนัส เริ่มจับเวลาไปกันได้เลยลงมือ มาเริ่มกันเลย เรามีชั้นเค้กและก็ครีมเดี๋ยวฉันจะบีบครีมที่เค้ก เริ่มจากสีชมพูแล้วก็ชั้นเค้ก บีบครีมสีชมพูต่อไป และชั้นเค้กอีกทีและครีมอีกที สุดยอดเอ้า อะไรอ่ะโอ้ฉันมีไอเดียแล้ว วางกับดักสิ โอ้ยเจ็บเจ็บนะให้ตายเธอไม่นะเจ็บ ก็ได้ก็ได้เอาคืนไปเลยลิฟ เฮ้ยเจ็บอะเพื่อน เฮ้ยแดนนี่มันไหม้หมดแล้วให้ตายเถอะแดนนี่พังหมดเลย ฉันแค่เผลอหลับนะขอโทษ เอามาให้ฉันเลยเร็วเข้าใช่แล้วทุบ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  แบบนี้แหละขุดเข้าไป เฮ้ยเหนื่อยจังเลย เฮ้ยสำเร็จ ช็อกโกแลตไหมอะ เราแค่ต้องทาให้ทั่ว ใช่แล้วเกลี่ยเข้าไป มันต้องอร่อยแน่ๆ เฮ้ยใช่เลยแบบนี้แหละเรามีสิทธิ์ชนะ อีกนิดเดียวอะไรอะ เออตุ๊กตาน่ารักจังทำไมมองอะไรกัน ฉันแข็งแรงเปล่าครับเปล่าครับ อะไรอะเมื่อกี้มันบ้าอะไร ช่างเถอะเราต้องลุยแล้วรอบนี้ต้องเป็นของเราเรามีหมากฝรั่ง มาละลายมันกัน เยี่ยมมาก แล้วก็มาเพิ่มความอร่อย บีบครีมลงไปเยอะๆเลย ทีนี้ก็เกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้เรียบๆ สุดยอด ฉันบีบเธอทาอะไรอะ เฮ้ยพวกขี้แพ้ ดูสิแดนนี่ฉันมีน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ด้วย บีบลงไปเลย เจ๋ง เอาล่ะงั้นก็มาลองกันอร่อยนะ เฮ้ยแดนนี่ดูดิ ไดโนเสาร์ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ด้วยมีเต็มไปหมดเลย เสร็จแล้วเห็นยังสาวๆ อย่ามาเวอร์เดี๋ยวของเราก็สวยเหมือนกัน แค่แป๊บเดียวสุดยอด โอ้ลีฟดูสิ เอาล่ะทุกคนหยุดแสดงให้ฉันดู สักครู่ครับมันจะยิ่งสนุกขึ้น นี่มัน อะไรกันเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้ มีลาวาไหลออกมาจากภูเขาไฟ น่าลอง โอ้ย นี่มันร้อนชะมัดเลย ให้ตายเถอะพวกนาย เดี๋ยวเถอะ ไหน มาดูกันสิ เค้กของพวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง น่าสนใจ มีไส้ไหลเยิ้ม แล้วรสชาติล่ะ โอ้ รสชาติก็อร่อยด้วย ยินดีด้วยกับชัยชนะ เย้ เจส เราทำสำเร็จแล้ว เฮ้อแพ้ เธอชอบ challenge นี้ไหม ถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย